สวัสดีครับผมสวัสดีสบายดีเด้อพี่น้องสปป.ลาวสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนที่ อยู่บนโลกใบนี้นะครับผมพบกับผมบอยซัง โจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับทางช่องทางบอยซัง Channel นะครับผม วันนี้พา FC มาทานอาหารนะครับผม ก็มีหลากหลายเมนูเนาะ นี่เมนูหลักๆก็จะเป็น ต้มแซ่บเครื่องใน ต้มแซ่บเครื่องในหมู น้ำลายไหลเด้อน้ำลายไหลมาเด้อพี่น้องมากินด้วยกันเด้อ FC แล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับผม แล้วก็มีไก่ทอดปีกไก่ทอดเนาะ แล้วก็มีไข่ต้มพอดีไข่ต้มมันเหลืออยู่หนึ่ง ต้มอยู่หนึ่งสองฟองก็เลย กลัวมันจะเหลือไงก็เลยเอามากินก่อนเนาะ <coughs> มา ก็ขอบคุณ FC เนาะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม ขอโทษขออภัยคนที่ยังไม่ได้กินข้าวนะครับ บางคนก็อาจจะน้ำลายไหลเนาะ เพราะว่ามันแซ่บอีดี ก็กินไปด้วยคุยไปด้วยเนาะตาม สูตรเดิมเลยสไตล์เดิม <coughs> มีอะไรดูก็ดูไปนะครับเพราะว่าผมถ่ายให้ดูเนาะ หลายๆคลิปหลายๆแบบ วันนี้ก็จะมาเล่ามาพูดคุยเรื่อง ขออนุญาตใช้มือนะครับ แน่นๆมาพูดคุยเรื่อง เมื่อเช้าได้ดูคลิป ของน้องชายเนาะ ของบ่าวดีม ดีม9 ล้าน จากสปป.ลาวปากเซ เป็นยูทูบเบอร์ มือใหม่ เนาะ เข้าวงการยูทูบเบอร์ใหม่ แต่มีคนติดตามเริ่มเยอะละและคลิปของเขาก็ คนดูเยอะ ก็หลักหลายพันหรือว่าเป็นหมื่นวิวก็ว่าได้เนาะ พอดีได้ดูคลิปของน้องเขา พูดถึงเกี่ยวกับ เรื่องการเป็นยูทูบเบอร์หรือว่า ทำช่องนะครับ ก็พูดง่ายว่า บ่าวดีมเขาก็ออกมาพูดในเชิงประมาณว่า ให้กำลังใจเนาะ กับคนที่ทำคลิป เป็นยูทูบเบอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ สำหรับ คนที่ทำแล้วไม่มีคนดูแล้วคนดูน้อยเนี่ย อย่างเช่นช่องของผมเนี่ย คนติดตามน้อยคนดูก็น้อยไปด้วย บ่าวดิมก็จะพูด ในเชิงประมาณว่า ให้ทุกคนสู้ๆนะครับ คนสำหรับที่อยากทำช่อง ทำ <coughs> YouTube นะ เพราะมันเป็นช่องของเราเอง ก็ผมฟังดูแล้วก็ มันก็โอเคนะ แต่คือ บ่าวดีมเขาโชคดีอย่างก็คือ เขามีเพื่อนเป็นยูทูบเบอร์ดังอยู่แล้วไง เขาก็มีเพื่อนเป็นอย่างแบกือเงี้ยบิ๊กใหญ่ อากอยยูทูบเบอร์ระดับต้นๆของประเทศลาวเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่เสมอไปนะว่าจะมีเพื่อนเป็นยูทูบเบอร์ดังแล้วก็ตัวเองมาทำช่องแล้วจะมีคนดูคนติดตามก็ไม่เสมอไป มันก็อยู่ที่เรา มันก็ขึ้นอยู่ที่เราเนาะ ว่าเราจะสร้างคลิปแบบไหนอะไรยังไงหรือว่า สร้างตัวตนแบบไหนมีคนติดตามเรา มีคนอยากดูเรา ก็โอเคอย่างที่น้องเขาพูดแนะนำหรืออะไรเงี้ย ผมว่าก็ดีนะ ดีเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จไปในระดับหนึ่งแล้วไง เขาเลยแนะนำคนที่ว่าอยากเข้ามาทำ YouTube นะครับ อย่างช่องของผมเนี่ย จากคลิปสั้นคลิปเรียวเนี่ยมันคนดูเยอะนะ แต่คลิปธรรมดาก็คนดูไม่เยอะเท่าไหร่หรอกไม่เยอะเลยแหละ จะหาคลิปหลักพันนะแทบจะไม่มีเลยมีไม่กี่คลิปเอง มีอยู่ประมาณ 4-5 คลิปเอง คนดูหลักพันหลายพันอะไรเงี้ย นอกนั้นก็หลักร้อย ขออนุญาตใช้มือนะครับ เพราะมันเปื้อนแล้วไง มันก็อร่อย แต่คลิปเรียวอ่ะยอดวิวก็ มันเป็นแสนก็มี หลายหมื่นเงี้ยมี แต่คลิปนั้นมันคลิปสั้นครับ คนมันเห็นมันดูไวมันก็ไปไว คลิปยาวอย่างเงี้ยมันก็ จะดูยากหน่อยยังไงก็ฝาก FC ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เพราะว่า ผมยังไม่มีรายได้จากช่อง YouTube เลยครับผม แต่ อย่างที่บอกแหละทำเรายังไม่มีตัวตนเพราะเราไม่ได้เป็นคนดังนะ ถึงผมจะเป็นตลกแต่ก็ไม่ได้ตลกดัง คนติดตามก็มันน้อย สำหรับยูทูบเบอร์ทั่วๆไปนะน้อยนะครับ 2,000 กว่าคนเนี่ย น้อยเลยแหละธรรมดาเลยแหละ หลักหมื่นก็ถือว่า ก็ยังโอเคอ่ะ <laughs> ก็ ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะเพราะว่า บางคลิปคนก็ชอบดู บางคลิปคนก็ไม่ชอบดู มันก็เหมือนกันผมเวลาผมไปดูช่องอื่น คลิปไหนผมไม่ชอบผมก็ไม่เปิดดู แต่ถามว่าเปิดไปกด ถูกใจหรือให้กำลังใจกดนะ ถึงจะไม่ได้ดูเต็มแต่ก็กดดูบ้างอะไรบ้างก็มีครับ อร่อยเด้อพี่น้อง มาเด้อครับกินข้าวนำกัน ปีกไก่ทอด แน่นๆเนื้อแน่นๆ แต่ลูกชายผมชอบไก่ KFC นะ แต่นี้ผมซื้อไก่กินกับข้าวไงมันคนละอย่าง แต่ยังไงก็ เราก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ เราก็ไม่มีวันที่จะ ไม่รู้แต่ว่าผมไม่มีคลิปไม่มีอะไรให้ถ่ายอ่ะ ผมก็ไม่มีคอนเทนต์ ไม่มีคอนเทนต์ที่ตายตัว ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไร เพิ่มข้าวหน่อย ถ่ายเท่าที่เราถ่ายได้นี้แหละ <laughs> อย่างที่บอกเนาะ พอดีถ้าเราไม่มีชื่อเสียงเนี้ย แต่ถ้ายูทูบเบอร์จริงๆอ่ะ อาชีพยูทูบเบอร์จริงๆอ่ะ มันก็จะมีการ มีคอนเทนต์หรืออะไรเป็นหลัก แล้วก็ไป collab กับเพื่อนๆ ที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกัน ครับ ก็มีหลายๆช่องที่เขาทำแบบนี้แล้ว คือช่วยดันกันไง FC ทางนู้นก็มาดูทางนี้ FC ทางนี้ก็ไปดูทางนู้น มันก็จะประมาณนี้ครับ ช่วยดันกัน แต่ยังไงก็แล้วแต่เนาะ ผมก็ยังขอบคุณ ขอบอกขอบใจนะครับ FC ที่ติดตามผมอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าท่านจะดูคลิปผมหรือไม่ดู แต่ว่ากดมาติดตามเนี่ย ยังไงผมก็ขอขอบคุณ ทุกกำลังใจเลย ที่ ยังติดตามผมไว้เนาะ ยังไงก็ ช่องอื่นๆที่ท่านติดตามอยู่แล้ว ไม่ได้ลงคลิป ไม่มีเขายังไม่ได้ลงก็ ว่างๆ ว่างๆก็แวะมาหาผมเด้อ ว่างๆแวะมาดูช่องผม ครับ หลังจากที่ทุกคนนะครับ ไม่ได้ดูช่องอื่นเนาะ ช่องอื่นเขาไม่ได้ลง ยังไม่ได้ลงอ่ะ ยังไงก็ฝาก เก็บช่องผมไว้เป็น ออเดอร์อีกสักหนึ่งออเดอร์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง ชาวไทยหรือที่อยู่ต่างประเทศ นะที่คิดถึงบ้าน ที่คิดถึงประเทศไทย อยากดูคลิปคนไทยมั่งอะไรมั่งก็เข้ามาช่องนี้เลยเนาะ หรือพี่น้องชาวสปป.ลาว หรือว่าชาวไทย อยู่ประเทศไทยนะครับ ก็ยังไง ฝากเป็นกำลังใจด้วย กินไปด้วยคุยไปด้วยมันก็แบบนี้มันอร่อยไง มันแซ่บอีหลีเนี่ย เพราะว่าผมเคยอัดคลิปแบบนี้ลงแล้ว อาจจะมูมามไปหน่อยนะครับขออภัยนะ เพราะว่าผมใช้มือด้วยแล้วก็อีกอย่างมันอร่อยไง มันอร่อย ภาษาอีสานหรือภาษาลาวเรียกว่าแซ่บ ภาษาเหนือเรียกว่าลำ ภาษาใต้เรียกว่าร้อยจังหู้ ร้อยจังร้อยจัง ก็ พอดีพอดีเลยครับพี่น้องครับ อิ่มพอดี ก็อิ่มแล้วก็เตรียมตัว ล้างจาน ล้างเองนะครับไม่ได้เก็บไว้ให้ภรรยาล้างเนาะก็ กินเองก็ล้างเองแหละเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านเขาทำงาน ก็มันก็โอเคอ่ะก็มีหน้าที่เนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้บอยซัง โจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับ <coughs> ผ่านทางช่องทางบอยซัง Channel นะครับ บางคนก็ไม่เข้าใจว่าตกลง ชื่ออะไรยังไงกันแน่นะครับผม ชื่อผมอะชื่อในวงการตลกเนี่ยฉายาเนี่ยก็คือบอยซัง บอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้ม โจ๊กเกอร์ก็แปลว่าตลกนะ ยิ้มก็ทับศัพท์ตรงตัวนะครับ ตลกยิ้มอะไรประมาณนี้แหละนะครับ ชื่อแต่ว่าช่องผมอะผมใช้บอยซัง Channel นะครับ ก็จริงๆผมมีช่องมาหลายช่องแล้วช่อง YouTube อะเก่าๆแต่ว่า พวกนั้นผมก็ไม่ได้เล่นมาตั้งหลายปีแล้ว แต่ว่า ก็คือไม่ได้เป็นคนตั้งเองบ้างอะไรบ้างก็ ไม่รู้รหัสไม่รู้เมลเมออะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์เครื่องเก่าเนาะ แต่นี้ก็มาทำใหม่ นะครับช่องนี้ก็ทำมาประมาณ3 ปีกว่าแล้ว3 ปีกว่า จำไม่ได้ละ 3-4 ปีแล้วมั้ง ตั้งแต่ก่อนโควิดอะ ประมาณนั้นนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยเนาะติดตามชมกันด้วยนะครับผม มีอะไรก็ คอมเมนต์กันได้นะครับผม พูดคุยทักทายนะครับผม ก็ ต้องอัดคลิปลงบ่อยๆเนาะเพราะว่า ทาง YouTube หรืออะไรเนี่ย มันจะมีการที่แบบ มันจะรันขึ้นเด้งขึ้น กับ ทางหน้าจอโทรศัพท์ของคนที่ดูนะของ FC ที่ดูหรือว่าคนอื่นๆนะครับที่เห็นอย่างเงี้ยเข้ามาดู ก็ยังไงก็โอเคเอาไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะ กินข้าวอิ่มแล้วนะครับผมยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม โชคดีมีเงินใช้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ